10 ประโยชน์ของมะเขือเปราะในการเสริมสร้างสุขภาพและต่อต้านโรค เมื่อคุณรับประทานมะเขือเปราะเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ในการดูแลสุขภาพดังต่อไปนี้ครับ 1. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดระดับน้ำตาลในร่างกาย และสามารถช่วยดูแลผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเบาหวานได้ 2. มีฤทธิ์คลายความร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดี สามารถช่วยลดไข้ได้ครับ 3. มีสรรพคุณทางอ้อม ช่วยคลายสารพิษออกจากกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ เมื่อคุณรับประทานเป็นประจำครับ 4. มีส่วนช่วยทางอ้อมแก้ไขปัญหาอาการไอเจ็บคอ 5. แก้ปัญหาสุขภาพอาการหอบหืด 6. สามารถช่วยลดอาการปวดฟันได้ 7. ช่วยขับลม 8. มีสรรพคุณช่วยย่อยอาหารและขับถ่าย 9. ลดอาการปวดท้องทางด้านกระเพาะอาหาร 10. มีสรรพคุณทางอ้อมในการช่วยขับพยาธิครับ ฝากกดติดตามผลงานใหม่ๆ ชิ้นต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ